ครับคันนี้ครับทุกคนครับก็เอามาเก็บสีนะครับ
ฝาหน้ากันชน
ฝากระโปรงหน้า แล้วก็กันชน
สเกิร์ต
อ๋อสเกิร์ตนี่เนาะ
แล้วก็ข้างหลัง
มีข้างหลังด้วย สวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์ฮะอย่าลืมกด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจกันฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนฮะไปขับเบนซ์ B180 ฮะปี 2006 นะฮะเครื่อง 2,000 ตัวนี้นะฮะ แต่ตัวนี้สำคัญเลยฮะที่ว่าเราซื้อมานะฮะมันได้เครื่องดีเซลฮะเพราะว่าประหยัดน้ำมันมากทุกคนครับมีหลายๆคนนะที่โทรมาเขาถามว่าทำไมขายถูกจังฮะเขาบางทีบางคนข้องใจนะว่าทำไมขายถูกจังผมขายในราคาค่อนข้างจะต่ำกว่าตลาดนะเพราะว่ารถมันมีเก็บงานทุกคนครับรถมีเก็บงานก็จะมีเก็บ rack พวงมาลัยนะฮะแล้วก็จะมีเก็บช่วงล่างเก็บสีนิดหน่อยฮะแต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าสามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้นะ สามารถที่จะเอาไปขายได้ถ้าเกิดว่าใครทำสวยๆนะเก็บช่วงล่างเก็บ rack พวงมาลัยดีๆนะคันนี้ขายได้ที่ 380,000 นะ 370,000 นะยังเหลือกำไรอยู่เยอะเลยนะครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจะเอาคันนี้ไปทำขายนะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครที่รับได้ราคาที่ 299,000 บาทก็โอเคเลยนะครับครับผมทุกคนครับวันนี้ผมไปทุกคน เดี๋ยวจะไปเอาไปซื้อซิตี้ด้วยนะครับซิตี้สีขาวปี 2018 นะ รถสวยมากนะครับ นี่ฮะ รถคันนี้ใช้เองนะครับทุกคนครับรถคันนี้ใช้เองนะฮะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปลองขับคันนี้ก่อนนะครับขับไประยองก็เกือบ100 โลนะทุกคนครับไปดูกัน นี่นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองเลยว่า ทำไมถึงขายถูกจัง จริงๆอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าใครที่กดติดตามไว้จะรู้ประวัติคันนี้เลยว่าผมรีวิวอะไรบ้างครับคือรายละเอียดคือผมบอกหมดละ ก็มีเก็บงานตรงนี้ครับเก็บงานตรงแหลกพวงมาลัยครับทุกคนครับ คือภายในก็ถือว่าโอเคนะคือคันนี้ผมใช้ทุกวันนะฮะทุกคนครับส่งลูกไปโรงเรียนฮะ ก็ไปกลับประมาณ30โลฮะแต่ว่าอาการงอแงนะฮะเรื่องระบบเครื่องนะครับยังไม่มีครับแอร์ระบบแอร์เย็นปกติเลยนะครับข้างหลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากทุกคนครับ B180 ฮะ CDI ตัวนี้ฮะ ก็เนี่ยฮะข้างหลังกว้างมากนะครับทุกคนครับ คือรถมันได้ body ตรงนี้ได้เดิมนะช่วงหลังนี้ได้เดิมหมดเลยครับมีหลายๆคนก็บอกว่า ขายถูกนะฮะเพราะว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคือคันนี้ผมขายตามสภาพนะเพราะว่าแต่ว่าการใช้งานก็คือปกตินะ ขายราคาส่งพ่อค้าเลยฮะทุกคนครับ ใครที่จะเอาไปทำกำไรก็ถือว่า ยังมีช่องว่างอยู่นะทุกคนครับไป เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเอาคันนี้ไประยองครับก็ไปหลายที่เลยลองดูว่าไประยองไปกลับนะฮะประมาณ100กว่าโลนะฮะจะมีปัญหาอะไรไหมไป อ่ะโอเคครับผมทุกคนครับ คือสตาร์ทคือปกติเลยนะทุกคนครับ ก็จะมีระบบไฟขึ้นโชว์นิดนึงครับเพราะว่าหลอดไฟข้างหลังมันขาดนะฮะแต่ว่าผมยังไม่เปลี่ยนนะเนี่ยครับ มันจะมีอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมครับมันจะมี rack พวงมาลัยที่ต้องเปลี่ยนเลยฮะทุกคนครับคือรถคันนี้ถามว่าน่ากลัวไหม คือมันไม่ได้น่ากลัวนะครับเพราะว่ามันขับปกตินะมันใช้งานปกติคือระบบเบาะนะ ไฟฟ้าเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ทำงานได้ปกตินะ ซ้ายขวานะครับแล้วก็เบาะ พวกระบบกระจกก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันจะมีตรงบานข้างหลังน่าจะว่าคือมันกดฝั่งนี้ได้นะครับ แต่ว่าคือถ้ากดฝั่งข้างหลังอ่ะมันกดไม่ขึ้นนะน่าจะเป็นที่ตัวปุ่มนะครับต้องไปเช็คเอานะครับ วันนี้ก็มาแบบสบายๆชิวๆนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนฮะนี่ระบบเกียร์ให้เห็นไหมครับ คือผมลองระบบเกียร์เนี่ยปกติเลยเห็นไหมครับไม่มีกระตุกนะฮะเห็นไหมครับ สภาพคือสมบูรณ์เลยนะไป เนี่ยฮะอย่างคันนี้นะครับอย่างคันนี้การออกตัวนะครับพูดถึงนะฮะเบนซ์คันนี้ B180 คันนี้นะฮะดีเซลคันนี้ พูดถึงนะฮะการออกตัวการขับปกติเลยฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับดูการทรงตัวของเขานะฮะเนี่ยคือผมปล่อยมือนะแต่ว่าผมไม่ได้ขับเร็วนะทุกคนครับก็ถือว่าโอเคนะฮะเห็นไหมไม่มีกินซ้ายกินขวานะทุกคนครับ ถามว่าความสิ้นเปลืองของรถคันนี้ฮะถือว่าเปลืองไหม ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ฮะทุกคนครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าที่ผมไม่ได้รีบร้อนขายนะฮะ ผมเอาคนที่รับได้จริงๆครับถ้าเกิดว่าใครที่รับยังไม่ได้นะครับผมก็จะเก็บไว้ใช้เองฮะทุกคนครับเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันมากถือว่าประหยัดจริงๆนะฮะทุกคนครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะพอไปถึงระยองแล้วนะฮะผมจะให้ดูเกจน้ำมันอีกทีนะว่าน้ำมันยุบไปเยอะไหมอ่ะมือกล้องลองส่องลองซูมมาที่น้ำมันดิ อ่ะลองซูมมาที่ อ่ะซูมที่น้ำมันเห็นไหม เนี่ยน้ำมันนะฮะเห็นไหมฮะอยู่แค่ขีดเดียวนะฮะเห็นไหมครับ อยู่แค่ขีดเดียวนะ เดี๋ยวผมไปถึงระยองแล้วผมจะให้ดูอีกทีว่าน้ำมันนะฮะสิ้นเปลืองหมดไปแค่ไหนครับ ผมว่าโอเคนะรถคันนี้นะฮะถือว่าโอเคฮะเป็นรถเล็กๆนะฮะขับสบายๆครับจอดก็ง่ายฮะถ้าเกิดพูดถึงรูปทรงเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆ Honda Jazz นะทุกคนครับ คล้ายๆ Honda Jazz คล้ายๆ Yaris นะฮะเป็นคันเล็กๆแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันได้เป็นรถเบนซ์ครับค่อนข้างจะหรูสักนิดหนึ่งนะฮะทุกคนครับใครที่ชอบแบบว่ารถแข็งๆสไตล์ยุโรปนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็ถึงถนนห้วยใหญ่แล้วครับก็จะมุ่งหน้าไปที่ นิคมพัฒนาก่อนนะทุกคนครับไปที่ระยองก่อนนะครับไปแวะไปดู โตโยต้าออติสปี 2009.2010 ฮะเพราะว่ารถคันนี้ฮะผมตั้งใจที่จะ ปั้นครับเอามาเก็บงานขายครับคือทำให้สวยหน่อยแล้วกันนะคือเป็นคันแรกที่ผมปั้นนะคันนี้นะ ปกติผมขายส่งอย่างเดียวนะครับผมไม่ค่อยปั้นนะครับ 331ฮะถ้าเกิดว่ามุ่งหน้าไปตรงก็คือสามารถที่จะไปนครราชสีมาหรือฉะเชิงเทราได้ฮะแต่ว่าผมแยกไปทางซ้ายฮะ แล้วผมก็จะหาทางยูเทิร์นกลับไปที่ถนน36นะฮะทุกคนครับนี่นะฮะคือถ้าเกิดไปตรงก็คือไปฉะเชิงเทรานะฮะ แต่ผมก็จะตีเลี้ยวมาทางระยองนะฮะ คือตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะจะเป็นทางค่อนข้างจะขรุขระนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดว่าการขับของรถคันนี้ก็คือขับปกตินะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเบาๆชะลอๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอทางอย่างนี้ฮะขรุขระอย่างเงี้ยเนี่ย คือเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนครับเห็นไหมครับ คือเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะได้ยินเสียงได้นะฮะมันจะเสียงคลอกแคลกคลอกแคลกนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับนี่ คือจะเป็นที่ อาจจะมีที่ช่วงล่างนิดนึงนะฮะช่วงล่างอาจจะเป็นพวกปีกนกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้อยู่สาย36ฮะ เดี๋ยวผมหาทางยูเทิร์นกลับก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องยูเทิร์นกลับไปทางเส้นระยองครับแต่ว่าผมจะแวะเข้าซอยนิคมพัฒนาก่อนครับ แวะไปดูออติสก่อนนะฮะเพราะว่าผมเก็บสีกับช่างอยู่นะครับเป็นช่างประจำครับสมัยก่อนก็จริงๆแล้วก็ ส่งเขาประจำนะแต่ว่าตอนหลังๆคือผมขี้เกียจเก็บงานผมก็ส่งเต็นท์อย่างเดียวครับหารถมาก็คือส่งเต็นท์อย่างเดียวหารถส่งเต็นท์นะฮะคือจะไม่ค่อยได้ปั้นรถนะครับ นี่นะฮะ ถนนค่อนข้างจะเรียบนะฮะ ก็สามารถที่จะเหยียบได้สบายๆนะฮะทุกคนครับความร้อนไม่มีขึ้นนะฮะความร้อนก็คือปกติเลยฮะสามารถขับทางไกลได้ฮะ คันนี้สามารถขับไปถึงใต้ได้นะ เหนือใต้อีสานเนี่ยสามารถที่จะขับถึงบ้านได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มาเอาอะฮะ จะกังวลว่าขับไม่ถึงบ้านนะครับผม confirm ได้ว่าคันนี้ขับถึงบ้านนะครับ ดูจากการขับนะฮะถ้าเกิดว่ารถที่มันมีปัญหานะครับผมบอกเลยนะฮะทุกคนครับรถที่มันมีปัญหานะฮะ ถ้าเกิดว่ารถมันมีปัญหาขับแค่10 กิโลนะฮะ มันก็สามารถที่จะไปต่อไปได้ครับความร้อนขึ้นบ้างฮะเกียร์กระตุกบ้างครับ ระบบรวนไม่สามารถขับได้ฮะแต่ว่าคันนี้ คือปกติเลยนะใช้งานปกติเลย ตอนนี้นะครับผมก็ถึง นิคมนะครับนิคมพัฒนาฮะก็ถ้าเกิดว่าผมไปตรงนะฮะก็จะเข้าระยองนะทุกคนครับ แต่ว่าผมจะวิ่งทางเบี่ยงซ้ายนะฮะเพราะว่าผมจะไปทางลัดนะฮะทุกคนครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้นะฮะจะเป็นแผงผลไม้ถ้าเกิดว่าใครที่มาระยองนะตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับจะมีผลไม้ขายเต็มเลยครับทุกคนครับ มีทุเรียนด้วยฮะทุกคนครับ นี่ฮะ ผมจะมาเส้นนี้นะครับ ก็จะไปที่นิคมนะฮะ นิคมพัฒนาทุกคนครับ นี่ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ยทุกคนครับรถค่อนข้างจะเยอะมากครับ นี่ ฉลองชัยการช่างช่างเฉยครับทุกคนครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอู่ช่างเฉยนะครับ อู่สีถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเก็บสีนะฮะ สวัสดีครับ ช่างเฉยไปไหนล่ะ นี่ครับคันนี้ครับทุกคนครับก็เอามาเก็บสีนะฮะก็จะมีเก็บฝากระโปรงหน้านะ ตรงนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ แบงค์
ครับ
อ้าวสวัสดีครับช่างเฉยโอ้เจออาจารย์ คันนี้ผมเก็บอะไรบ้างเนี่ยคันนี้
ฝาหน้ากันชน
ฝากระโปรงหน้า แล้วก็กันชน
สเกิร์ต
อ๋อสเกิร์ตนี่เนาะ
แล้วก็ข้างหลัง
มีข้างหลังด้วย โอ้ยรถเยอะเลยอะ รั้วใหญ่แล้วไม่ได้มานาน <laughs> อ๋อมีตรงนี้ด้วยนะ
นี่สเกิร์ตหลังนี่
อ๋อสเกิร์ตหลังตรงนี้อ๋อตรงนี้
ครับ
เก็บงานอยู่3ชิ้นนะครับ รถคันนี้สวยไหม
ก็สวยอยู่นะ
ได้นะ เนี่ยดูภายในก่อน คันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะคันนี้นะ ดูภายในก่อน สวยมากสดมาก คันนี้ผมปั้นเป็นคันแรก เพราะปกติก็มาส่งช่างเฉยแหละแต่ว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยมาส่งเพราะว่าผมขายตัดตามสภาพ
ครับ
ส่งอย่างเดียวผมส่งอย่างเดียว
สวยอยู่
กำไรคันละ 2-3 พันก็เอาละ
แต่เป็นแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะ
<laughs> อะไรนะ
ทั้งคัน 4,000 ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ของมันขึ้น
ของขึ้น
ของขึ้น
โอ้โหจะขึ้นไปไหน
ของขึ้นตอนนี้มันทุกอย่างขึ้นหมด
ขึ้นหมด
อะไรอะไรขึ้นสีขึ้นอะไรขึ้น
ดูดิ รถเยอะมาก
ตอนนี้ก็
ทำไม่หวัดไม่ไหว ถือว่าโอเคนะ รวยยัง
ใช้ได้อยู่
รวยยัง
รวยสู้เสียไม่ได้หรอก
โอ้โห ดูดิดูดิมาสภาพนี้ดูดิโอ้นี่ฮะคันนี้เลยคันนี้เลย
กันเบาเชิญนะครับได้หมดได้หมด
ได้หมด
รุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นใหม่ๆก็ได้รุ่นเก่าๆก็มี
ชนหนักชนเบา
ได้หมดได้
ในวันนี้ผมมาเอาคันนี้มาลองให้ลูกค้าดู
อ๋อ
เบนซ์ตัวเนี้ย เป็น B180
จ้ะ
ก็มันเป็นเครื่องดีเซล
โอ้แจ๋วเลย
คือมันประหยัดน้ำมันมากแล้วก็ คือบางคนก็มาไกลก็ เขากลัวว่าจะขับไม่ได้ แต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าขับสบายเลยคันนี้
ครับ
เอาไหมเอาไว้ใช้ไหม
ไม่มีปัญญา
ยามีดิปัญญามีดิ
เอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาไว้เดี๋ยวว่ากันเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปซื้อรถอีกคันหนึ่งด้วย
ได้ไป
ซิตี้พอดีไปได้ซิตี้มาคันหนึ่ง สีขาวสวยเลย
ไอ้อย่างเงี้ยไปใส่เองเนาะ
อันนี้ช่างมีไหม
ไม่มีต้องสั่งได้
มี สั่งได้ไหม
ได้
ไปช่างสั่งให้ผมสั่งผมหน่อยดิ
จะสั่งให้ชุดหนึ่ง
สั่งให้ชุดหนึ่งนะ ก็จะเก็บ ใส่กันสาดให้เก็บฝากระโปรงให้เพราะว่าฝากระโปรงมันซีดนะครับ นี่ฝั่งนี้ด้วยนะ เก็บให้สวยเลยคันนี้ราคามิตรภาพ
ใช่
ไม่แพงมาก สู้ได้อยู่ นั่นอาจารย์ สวัสดีครับ โอเคช่างถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาทำสีรถเนี่ยติดต่อยังไงได้บ้างเบอร์อะไรครับ
เบอร์
ฝากเลย
061 นะครับ 892 5416 ถ้าคุยกันได้
ถ้าเกิดว่าไหวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนาะ
ครับได้ครับ
เอาที่เราอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
งั้นเดี๋ยวผมขอ
ต้องช่วยกันช่วยกันครับราคาย่อมเยาครับผมครับผม
ช่วยกันช่วยกันนะช่วยกัน ช่างสุดยอดอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับครับ
ก็มาอยู่ที่ มาบตาพุดนะฮะ ใครที่กำลังหารถซิตี้นะครับรุ่นนี้อยู่นะฮะปี 2018 อยู่นะครับผมบอกได้เลยว่า ห้ามพลาดครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับทุกคนครับจะได้ชมคลิปเรื่อยๆนะทุกคนครับรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงฮะทุกคนครับ ก็เป็นรถบริษัทนะครับก็ เขาจะซื้อให้พนักงานใช้นะครับพนักงานที่อยู่ในบริษัทใช้ฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะเหมือนกับบ้านว่าปลดเกษียณนะฮะเหมือนเขาโละเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ เลี้ยวเข้าหมู่บ้านนะครับ นั่น ก็เห็นรถจอดนะครับแวบๆนะฮะเห็นไหมครับ นี่คันนี้เลยครับทุกคนครับ นี่ สวยไหมสวยไหม นี่คันนี้เลยครับทุกคนครับ นี่คันนี้เลยครับ ซิตี้ปี 2018 ฮะ เมื่อวานผมก็เอามาแล้วนะคันหนึ่งนะผมมาเอาแล้วคันหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ราคาก็พอฟังได้ครับ แต่คันนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะเอาขายให้ลูกค้านะครับ ผมไม่ได้ตัดให้พ่อค้านะครับก็รถมันหายากครับทุกคนครับ นี่โอเค เดี๋ยวดูนี้ก่อนมาดู คือตอนนี้ผมอยู่ที่มาบตาพุดนะฮะก็อีกนิดเดียวนะครับก็จะประมาณ 5-6 โลก็ถึงระยองครับตอนนี้คือน้ำมันเนี่ยฮะจากที่ผมเติมมานะครับ เติมมาขีดหนึ่งนะครับก็เติมมาขีดหนึ่งก็อยู่ประมาณ300ครับตอนนี้ลงไปขีดนิดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะใช้ประมาณ100เดียวครับก็ไปกลับก็น่าจะพอดีนะครับทุกคนครับนี่ไปกลับถึงพัทยาได้นะ มาเดี๋ยวลงไปดูรถดีกว่า นี่โอเคครับผมทุกคนครับก็ถือว่ามาพูดถึงก็ขับ โดยที่ว่าไม่ดับไม่นะฮะปลอดภัยครับก็ถือว่ามาได้นะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูคันนี้ครับนี่ คันนี้เลย นี่ Honda City คันนี้นะครับ โอ้มีน้องหมาด้วย สวัสดีครับ นี่ฮะ City คันนี้เลยครับมือเดียวป้ายแดงครับทุกคนครับ ถือว่าโอเคนะ โอ้ล็อกประตูอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่อยู่หน้าบ้าน <laughs> มีหมาด้วย น้องหมาเต็มเลยเต็มเลย โอเคครับ อ๋อแล้วโอเคโอเคครับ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  อ๋อโอเคครับผมครับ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  อ๋อพอดีเขาไม่อยู่ฮะ อาจจะต้องมีเก็บงานนิดนึงนะครับ นี่ฮะเก็บงานนิดนึง เก็บฝากระโปรงฮะถ้าพูดถึงนะสีมันไม่เหมือนกันนะสีพูดถึงสีมันจะ จริงๆนะขัดสีน่าจะออกนะก็ไม่มีอะไรฮะยางก็เดี๋ยวผมหา แม็กให้นะครับโอเคครับผมทุกคนครับเจ้าของเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย นี่ เดี๋ยวก็ขอกุญแจครับขอกุญแจดูนิดหนึ่งนะครับ ดูภายในนิดหนึ่งนะครับทุกคนครับว่าโอเคไหม ใส่แมสหน่อยใส่แมสหน่อยใส่แมสก่อน
พี่มา
ไปไหนมาครับเนี่ย
ไปเอาชุดโอนรถอาร์ติสค่ะพี่
อ๋อ
ไปให้น้องเขาเซ็นมา
อ๋อละ เนี่ยคันนี้ใครจำได้เอ่ย คันนี้เป็นรถ ของผมเองที่ว่าผมเคยรีวิวไปนะพอดีน้องเขาเอามาใช้ เห็นแล้วเสียดายอิจฉาเพราะว่าอะไรป่ะเขาเก็บงานสวยมากทุกคนครับ เนี่ยฮะ คันนี้เลยครับ C 200เนี่ยตัวนี้เขาก็เปลี่ยนไฟมาใหม่นะ เปลี่ยนไฟมาใหม่นะครับสวยกระจัง เปลี่ยนไฟมาใหม่ คันนี้ไม่ขายแล้วเหรอ
คันไหนคะพี่
คันนี้
ไม่ขายแล้วค่ะพี่เอาไว้ใช้
<laughs> โอ้เก็บงานสวย อันนี้ขอกุญแจก่อนนะอันนี้เล่มโอเคครับ
เล่มท็อปเขาบอกหรือยังคะว่าสลับกับของเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เล่มนี้จะเป็นคันเมื่อวานและเล่มเมื่อวานที่เอาไปเป็นของคันนี้
อ๋อเหรออ๋อสลับกันเหรอ อ๋อเมื่อวานก็เอาไปคันหนึ่งนะครับทุกคนครับเมื่อวานเอาไปคันหนึ่ง พอดีเล่มสลับกันพอดี เนี่ยคันนี้คือยังไม่เก็บงานนะก็ สภาพอย่างนี้เลย เสียดายไหม เสียดายไหม <laughs> สวยนะ ยังไม่เก็บงานสภาพแบบนี้เลย นี่ นี่ครับห้องเครื่องนะครับเห็นไหมครับ ห้องเครื่องถือว่าแห้งนะครับ นี่รถเดิมนะ ดูจากตรงนี้ครับเดิมแต่ว่าน็อตมีขยับนะน็อตเคยเก็บสีมาแล้วนะครับ อันนี้เคยเก็บสีมาแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวคันนี้เอาไป โอเคครับเดี๋ยวโอนตังค์ให้ โอเคครับ
โอเคค่ะพี่เต้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับโอเคครับผมทุกคนครับก็เล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะนี่นะครับก็เดี๋ยวผมเอาไปรีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมให้มือกล้องนะฮะขับคันนี้ไปนะครับก็เดี๋ยวผมขับคันนู้นไปฮะคันดำนะฮะคันเบนซ์ไปนะครับก็ถือว่าปกติฮะรถเบนซ์ก็ถือว่าขับปกตินะทุกคนครับ โอเคครับผมทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปอัปเดตคันนี้นะครับให้ทุกคนได้ชมครับไป